โอเค สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกัน วันนี้จะพูดถึงการใช้งานโปรแกรม Studio One กับการเล่นสดบนเวทีกับวงแบนด์นะฮะ จากที่ลองมาหลายๆโปรแกรมแล้ว ผมว่าตัวนี้สำหรับผม work สุดละ เพราะว่ามันทำงานได้ราบรื่น ใช้งานง่ายมากครับ สำหรับผมผมว่ามัน work มากมากนะ จากเมื่อก่อนที่เคยใช้ Cubase Logic สรุปแล้วพอใช้ไปใช้มามันลองตัวนี้ปั๊บติดใจเลย อย่างเมื่อก่อนที่เคยใช้ Cubase นะครับ Cubase กดแล้วมันไม่มาหนึ่ง แต่มันดีตรงที่ว่าระหว่างที่เรา playback อยู่เราสามารถ time stretch เพื่อเร่งความเร็วหรือลดความเร็วเพลงที่จะมาต่อได้ทันที โดยที่เพลงที่กำลังเล่นอยู่ไม่สะดุด แต่ปัญหาของมันคือมันกดแล้วมันไม่มาจังหวะหนึ่ง มันไม่มาตามมือ ซึ่งเวลาเล่นสดเนี่ยมันผมว่ามันสำคัญมากนะ กดแล้วมาตามมือเนี่ย Logic Logic ดีตรงที่กดแล้วมามาตามมือ ผมก็ไม่รู้ว่ามันไปเซตค่ายังไงเหมือนกันว่า มันไม่ดีตรงเนี้ย มันไม่ดีตรงที่ที่ผมไม่สามารถ time stretch ได้ ได้เดี๋ยวนั้น พอเข้าใจไหมฮะ ผมไม่สามารถทำได้ตรงนั้น ระหว่างที่เพลงที่กำลังเล่นอยู่ พอมันจะจบแล้วผมต้องไปต่อเพลงให้มันต่อเนื่องกัน ถ้าเกิดว่าความเร็วมันไม่เท่ากัน ผมจะต้อง ผมจะต้องมาตั้งความเร็วเพลงที่จะมาต่อเนี่ยให้มันใกล้เคียงกัน สมมติอยู่ในระหว่างที่เล่นเพลงเร็ว แต่ Logic มันทำไม่ได้ ผมไม่รู้ ผมไปตั้งค่าตรงไหนผิดหรือเปล่า หรือมันมีวิธียังไงไม่รู้นะ ต้องถามคนที่เคยใช้มาจน จนโอเคแล้ว แต่ผมมาเจอเนี่ย Studio One เนี่ยง่ายสุดละ กดแล้วก็มาตามมือ แล้วก็เร่งความเร็วได้เดี๋ยวนั้นเลย สำหรับเพลงที่จะมาต่อ ง่ายมาก แล้วไม่สะดุดด้วย ไม่แกว่ง จริงๆแล้วไอ้สองตัวที่ว่ามาก็ไม่แกว่งเหมือนกัน เพราะว่าเทคโนโลยีมันไปไกลแล้วครับ เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนรุ่นเก่าๆ ถ้าไปเร่งความเร็วมันปั๊บ หรือไปเปลี่ยนคีย์มันปั๊บแกว่งแน่นอน ชัดๆ แต่อันนี้ไม่แกว่ง หรืออาจจะแกว่ง แต่เราไม่สังเกตเราก็ไม่รู้ แต่เอาง่ายๆว่าคุณภาพมันดีกว่าเมื่อก่อนแล้วกัน <laughs> แล้วก็เพลงที่จะเอามาใส่เอามาวางเนี่ย เราสามารถตั้งตรงนี้ได้เลยครับ ตรง browse ทำเป็นโฟลเดอร์ไว้ไว้ไว้ประจำที่เราทำงานได้เลยอ่ะเราลองมาเราจะมาว่ากันถึงการ setting ของมันครับ ก่อนที่เราจะใช้งานมันได้เนี่ย เราจะต้องไปเซตมันก่อน setting มันก่อน Setting ยังไง อ่า เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาปั๊บ เราก็ต้อง add track เข้าไป หลักการง่ายๆ คือเราเราต้องการจะส่ง metronome track หนึ่ง ซึ่งเราไม่ต้องการให้มันออกลำโพงข้างนอก ไม่ต้องการให้ออก main ข้างนอก ไม่เกี่ยวข้องกับข้างนอกเลย เวลาเล่นก็จะให้มีแต่เสียงดนตรีที่ไปไปคู่ไปกับ band metronome เราจะไม่สามารถให้มันออกไปได้ถูกไหมฮะ เราก็จะผมก็จะตั้งเป็นสอง track อย่างนี้ track แรกสำหรับส่ง metronome อ่า อันนี้ผม add ไว้ละ เดี๋ยวเรามาดูกัน ผม add track แล้วก็ตั้งเป็น metronome ไว้ เสร็จแล้วเราก็ต้องไปตั้ง output ให้มันก่อนที่จะมาตั้ง output เราต้องไปที่ตรงนี้ก่อนครับ in out ของมันก่อน เราไปเซตค่า in out ของมันไปดูที่ output output ของผมตอนนี้ผมใช้ Motu อ๋อลืมบอกไปว่า sound card ที่เราจะใช้เนี่ยอย่างน้อยต้องมี สี่ out ขึ้นไปนะครับ สี่ out อย่างแค่ สอง out เนี่ย สอง out ได้เหมือนกัน แต่ สอง out มันจะส่งได้เป็น mono แต่ถ้าคุณจะเล่นสเตอริโอเนี่ยคุณจะต้องมี สี่ out ขึ้นไป ก็คือ sound ผมจะส่ง ส่ง main ส่งออก main เป็นซ้ายขวา ก็คือ หนึ่ง สอง output อีกอีกตัวหนึ่งผมก็ตั้งเป็นคลิก ผมก็จะไปให้ออกอีก out หนึ่งซึ่งจะไม่เกี่ยวกับ main เลย มันจะไม่ออก ผมก็จะไปเลือก output เป็น phone สมมติผม output เป็น phone เวลาอยู่บนเวทีผมจะต่อเสียบสายแจ็คเข้าที่ช่อง phone ครับ ซึ่งมันจะไม่ออก out main จะไม่ไปออกที่ main main จะมีแค่เสียงดนตรีอย่างเดียว อ่ะคร่าวๆนะครับ ใครใช้ sound card ตัวไหนก็ลองไปเซตค่ากันดู ง่ายๆ ผมจะปิดหน้านี้ไปนะ แล้วก็เมื่อกี้ผม add track ที่เป็น metronome เข้ามาแล้ว ต่อไปก็จะเป็น track ที่เป็น sound สำหรับส่ง sound ปกติเนี่ยเวลาเราเปิดเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาทีแรกเนี่ยมันจะไม่เห็น output เราต้องลากตัวนี้ตรงนี้ครับ ลากมันขึ้นมาครับ เห็นไหม แล้วมันจะเห็น output ตอนนี้ที่ track แรก metronome ผมตั้งให้มันไปออกที่คลิก เอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันนะครับ คลิกมันก็คือ metronome ผมตั้ง output ไปที่คลิก ส่งออกไปที่คลิก คลิกก็คือ track นี้ เห็นไหมครับ คลิกนี้ output ผมจะส่งไปที่ phone phone ที่จะส่งไปให้มือกลอง ซึ่งมันจะไม่ไปเกี่ยวข้องกับ main เลย พอเราเวลาเรา playback จริงๆ มันก็จะไปไม่ไปออกที่ main track ที่เป็น sound ผมก็จะส่งไปที่ main ถูกไหมครับ output ผมส่งไปที่ main ส่งไปที่ main นะ มันก็ไปออกตัวนี้ เห็นไหมครับ ไปออกที่นี่ เวลาเรา play มันก็จะมีออกแต่เสียงดนตรีตรงนี้ แต่เสียงคลิกมันจะไปที่หูของมือกลองแค่นั้น อ่ะ เราปิดหน้านี้ไป มีอะไรที่ต้องรู้ไหม ไม่น่าจะมี เดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวจะกลับมาบอก ปิดไปก่อนครับ ต่อไปเราไปที่ไฟล์ครับ เราจะเอาไฟล์มายังไง เวลาเราจะเล่นจริงๆ ปกติเมื่อก่อนเนี้ย ถ้าผมใช้ Cubase ผมจะต้องเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมาอันนึง แล้วก็เปิดไปที่โฟลเดอร์ของเพลง วางไว้ตรงนี้หรือด้านข้างอะไรก็ว่ากันไป ซึ่งผมว่ามันดูวุ่นวาย ยากนิดนึง อ่า ผมจะปิดไป ผมจะไปที่ตัวของโปรแกรมมันครับ ไปตั้งตรงนี้ครับ browse กด browse หรือกด เอฟ ห้า ก็ได้ แล้วก็ไปที่ไฟล์ แล้วก็ไปเลือกโฟลเดอร์ของเราใช่ไหมครับ ไปที่โฟลเดอร์ของเราเมื่ออันนี้ผมตั้งไว้ละ ผมตั้งไว้ละ เดี๋ยวผมจะเอามันออกก่อนนะ ไปที่ไฟล์ เมื่อกี้ผมทำอันนี้ไว้ เดี๋ยวผมจะเอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกัน เข้าไปตรงนี้ครับ พอเปิดเข้ามาตรงไฟล์เนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ เราก็ไปเลือก volume เราเก็บไฟล์ตัวโฟลเดอร์ที่เราใช้เพลงที่เราเก็บไว้เนี่ยประจำตรงไหน เสร็จแล้วก็ไปตรงนี้ คลิกขวาที่โฟลเดอร์ที่เราสมมุติ อันนี้ผมตั้งเป็นโฟลเดอร์ที่ผมเก็บเพลง ผมคลิกขวาแล้วก็ set as root อ่า set as root ก็คลิกไปเลยครับตรงนี้ เสร็จแล้วเวลาเราเปิด เปิดเข้ามาเนี่ย พอเราเปิดเข้ามาเนี่ย มันจะมาอยู่ตรงนี้เลย ก็เราจะเจอเพลงที่เราเล่นทั้งหมดเลย มันก็จะมาดูโฟลเดอร์ของมันเลยครับ เพลงที่ผมทำไว้ก็จะแยกเป็นอย่างนี้ครับ ผมจะตั้งชื่อ อันนี้เป็น format ที่ผมทำไว้นะ เพื่อให้ผมเข้าใจของผมเอง ใครจะทำยังไงก็แล้วแต่เป็นว่าจะตั้งชื่อให้เป็นที่เข้าใจของตัวเองก็โอเค อย่างผม ผมตั้งชื่อเพลงตามด้วยอักษรย่อเป็นตัว M M ก็คือ metronome แล้วก็ตามด้วยความเร็ว แล้วก็เป็นคีย์ของเพลง อ่ะ สมมติผมจะเอาเพลงลงไปก่อนหนึ่งเพลง ฟึบ ผมเอาเพลงนี้สมมติในสคริปต์มันไปเป็นเพลงเพลงนี้ ผมจะกด shift ค้างไว้เลือกสองเพลงลากลงไปครับ วางไป ฟึบ มันมาแล้ว อันนี้มันก็จะมีนับนับมาให้เราจะ เราจะไม่เอานับก็ได้ ลากไปอย่างนี้ ปิดไปอย่างนี้ก็ได้ครับ แต่ผมจะให้มันนับมา ตอนนี้ metronome มันจะไม่ออกที่ มันจะไม่ออกที่ main นะ ที่ main มันจะไปแค่เสียง เดี๋ยวผมเบานิดนึง อ่ะ มันจะได้พูดกันแล้วรู้เรื่อง ตอนนี้ซาวมันจะไม่ไปที่ เอ้ย ซาวมันจะไปที่ main แต่ metronome มันจะไม่ไปที่ main เพราะว่าเราตั้ง output ให้ไปออกที่หูของมือกลองแค่นั้นอ่ะฮะ โอเคนะ เราปิดมิกเซอร์ไป ตอนนี้เราไปดูว่าเราจะต่อเพลงยังไง เวลาเราจะย่อขยายก็กด E กับ W นะครับ ย่อขยายในแนวนอน ถ้าจะเป็นแนวตั้งก็กด shift ค้างไว้ W ก็คือหด E ก็คือขยายออก โอเค เป็นที่เข้าใจนะครับ อ่ะ สมมติผมจะเอาเพลงต่อมามาต่อเลย ระหว่างที่มันกำลังเล่นอยู่ผมก็ไปอย่างนี้เลยครับฟึบแล้วผมก็มาลากมาต่อเลย อืม อย่าลืมนะฮะตรงนี้ก็ไป snap to event ด้วย เวลาลากมันจะได้แบบเหมือนดูดกันเข้าไปแล้วมันจะไปต่อกันพอดีเป๊ะ ขยายดูครับ อ่าเห็นไหมมันต่อกันแน่ต่อกันแบบสนิทเลย อย่าลืมตรงถ้าสมมุติเราจะดูให้ auto scroll เราก็กด F ครับ มันก็จะไปตามไอตัวไม้ที่มันวิ่งแต่ เห็นไหมครับเราเราเราข้ามมาตรงนี้เลยนะ ตอนนี้จะจบเพลงแล้วกำลังจะต่อเพลงแล้วครับ ขยายดู two one two three four อ่าเห็นไหม มันกระโดดใช่ไหมอ่าสมมุติว่า จริงๆแล้วอ่ะเพลงเนี้ยไอ ไอเพลงเนี้ยที่เพลงก่อนหน้าเนี่ยยัมมี่เนี่ย มันเป็นจริงๆแล้วมัน มันเป็นครึ่งหนึ่งของหนึ่งร้อยสี่สิบหกนี่แหละ แต่คราวนี้มันเป็นเพลงมันฟังแล้วมันควรจะนับแบบนี้ผมก็เลยทำ metronome อย่างนี้ แต่สมมุติว่าผมดูแล้วมันมันน่าจะแบบน่าจะต่อเนื่องได้ดีกว่านี้ แล้วผมอยากจะเร่งเพลงความเร็วข้างหลังผม อย่างนี้เลยครับ ผมลากคุมเลยแล้วไปที่ตัว i หรือจะกด เอฟ สี่ ก็ได้ Inspector แล้วไปดูตรงนี้ครับเราลากมันขึ้นมา ลากมันขึ้นมา ถ้าเราอยากจะเพิ่มความเร็วไปดู speed ตรงนี้ครับ Speed up มัน default มันเป็น หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง เอ้ย หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ถ้าเราเพิ่มไปสักเป็น หนึ่งจุดศูนย์สอง มันก็จะบวกเข้าไปประมาณจาก หนึ่งร้อยหก ก็จะเป็น หนึ่งร้อยเก้า ประมาณนั้น อันนี้คือโดยประมาณนะ จากที่ผม ใช้มา ไม่ต้องไปเพิ่มเยอะครับ แต่อย่าทำเวลาตอนที่มัน play อยู่นะ หมายถึงว่า play เพลงเนี้ยเพลงที่เรากำลังเล่นอยู่เนี่ยแล้วเราไปเพิ่มลดความเร็วไม่ได้ครับมันจะกระโดดซะจนมือกลองตามไม่ทัน แต่ถ้าเราเล่นเพลงนี้อยู่แล้วเรามาทำกับเพลงข้างหลังได้ไม่มีปัญหา เอาไหมเห็นไหมรู้สึกว่ามันต่อเนื่องขึ้น หรือถ้าเราอยากให้มันช้าลง เราไปเซตให้มันเป็นอย่างนี้ครับ เมื่อกี้ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ใช่ไหมเราล่างเป็น ศูนย์จุดเก้า แล้วกัน เนี่ยลองดู เอา ศูนย์จุดเจ็ด แล้วกันอ่ะ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ เห็นชัดๆไปเลยอ่ะ เห็นไหมครับ ช้าลงไปเลยเห็นไหม อ่ะเอากลับไปที่เดิมครับ เพิ่มความเร็วให้เห็นชัดๆเลย หนึ่งจุดศูนย์ห้า ไปอ้าว ดูซิว่ามันเร็วแค่ไหน เห็นไหมเห็นไหมอาการสั่น อาการแกว่งๆไม่ไม่มีให้เห็นเลย สังเกตไหมครับ อ่าโอเค มีอะไรสงสัยลอง คอมเมนต์ไว้นะ อยากให้อธิบายตรงไหนเพิ่มเติม ถ้าผมตกหล่นตรงไหนก็ลองดูครับ ลองลองส่ง มา คอมเมนต์มาถามไว้ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้ สำหรับวันนี้ แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย